คุณผู้ชมมาติดตามในเรื่องของการย้ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปอยู่ในการดูแลของอบจ.กันบ้างค่ะ คณะกรรมการ MIU นะคะได้มีการเสนอ 5 ประเด็นสำคัญสำหรับภารกิจการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปอยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะว่าต้องให้บริการประชาชนไม่ต่างจากเดิมค่ะ นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ หัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวงนายแพทย์ทรงคุณวุฒิ 11 และประธานคณะกรรมการ MIU กระทรวงสาธารณสุข ได้พูดถึงเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้อเสนอเกี่ยวกับการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดใน 5 ประเด็นสำคัญด้วยกันค่ะนั่นก็คือ 1. การให้บริการต้องให้บริการประชาชนได้อย่างมีคุณภาพไม่น้อยไปกว่าเดิมนะคะ 2. ค่ะเรื่องของโครงสร้างให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจัดเตรียมแล้วก็ส่งมอบข้อมูลภารกิจงบประมาณ อัตรากำลัง และพัสดุครุภัณฑ์ของสอนยของสอนและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อให้อบจ.เนี่ยได้มีการจัดทำแผนพัฒนาสุขภาพระดับพื้นที่ แผนพัฒนาท้องถิ่น และข้อบัญญัติงบประมาณ ตามกรอบระยะเวลาที่กระทรวงมหาดไทยสำนักงบประมาณกำหนด พัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นของรพ.สต.อยู่เดิม แล้วก็ควรจะถ่ายโอนไปทั้งหมดค่ะ
ประเด็นที่ 3 คุณผู้ชมนั่นก็คือการสนับสนุนทำความเข้าใจกับหน่วยบริการประจำแม่ข่ายของเครือข่ายบริการประถมภูมินะคะ จัดสรรงบประมาณ การสนับสนุนยาเวชภัณฑ์ บุคลากรให้แก่รพ.สต.ที่ถ่ายโอนอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกับหน่วยบริการประถมภูมิในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข ประเด็นที่ 4 นั่นคือเรื่องบุคลากรนะคะ ควรกำกับท้องถิ่นให้บริหารจัดการให้มีบุคลากรขั้นต่ำตามที่กำหนด โดยสอนให้รพ.สต.ขนาดเล็กนะคะ รับผิดชอบประชาชนน้อยกว่า 3,000 คนมีบุคลากรเนี่ย 7 อัตรา ประชาชน 3,000 ถึง 8,000 คนต้องมีบุคลากรเนี่ย 12 อัตรา และประชาชนมากกว่า 8,000 คนต้องมีบุคลากรเนี่ย 14 อัตรานะคะ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 5 นั่นคือเรื่องงบประมาณค่ะ รายได้จากหน่วยบริการประจำแม่ข่ายที่ได้รับเงินสนับสนุนจากสปสช.ที่จัดสรรให้ตามหลักเกณฑ์ที่แต่ละเครือข่ายได้ทำข้อตกลงกำหนดไว้ให้สำนักงบประมาณกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดสรรงบประมาณให้กับรพ.สต.ที่ถ่ายโอนขนาดเล็ก 1 ล้านบาทต่อปี ขนาดกลาง 1.5 ล้านบาทต่อปี และขนาดใหญ่ 5 ล้านบาทต่อปี โดยต้องวางแผนให้รพ.สต.นะคะ ได้ทราบเพื่อที่จะได้เตรียมงบประมาณในอนาคต และก็การบริหารจัดการในอนาคตนั่นเองค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในการดูแลของหน่วยงานใดก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการให้บริการด้านสุขภาพกับพี่น้องประชาชน จะต้องรักษามาตรฐานแล้วก็ต้องดีกว่าเดิมด้วยค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ